พวกไฟดูดมันทีเถอะ
ถ้าไฟดูไปในงานมีงานต่อเลยเนี่ย
นั่นไง นั่นไง
อะไรอ่ะ จะกินของเขาว่าจะชี้ เจอกันนะขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
เจริญเจริญให้ไปทางนู้นละ
เข้าใจลงด้วย
สบายเลย
มอง
ทางไงเพื่อนขอบคุณนะครับให้เจริญเจริญนะครับ
ขึ้นมา
กูมาดูยี่เกอ่ะ
ไม่ขึ้นมากูจะตัดหัวมึงนี่กูเป็นเจ้านะ
กูไม่กลัวหรอกเจ้ายี่เกอ่ะ
วันนี้มึงเล่นลิ้นกับกูนะฮะ
ไม่เคยเล่นลิ้นกับผู้ชายด้วยกันว่า เห็นกูแก่ๆเงี้ยแผลบเลยนะ
มึงนี่เถียงคำไม่ตกฟากเลยนะมึงเนี่ย
กูร้อนในและกูปากแห้งขอบคุณนะครับ ขอบใจนะเล่นเรื่องนี้ทุกงานทุกงานนะจ๊ะ
ขึ้นมา
ขึ้นไปต้องปลอดภัยนะ
เออปลอดภัยขึ้นมาปลอดภัย ขึ้นนี่ขึ้นนี่
เอามาเอากูขึ้นไปด้วยสิ
มา
เหี้ยไฟช็อตตายแล้วใครจะรับผิดชอบเนี่ย
แท็กเบาๆหน่อย
ไอ้แน็ก ไอ้แน็ก ไอ้แน็ก
เฮ้ย
เมื่อกี้ว่าไงบอกขึ้นมาจะปลอดภัยได้แล้ว แน็ก
มีดอยู่ไหนเอามีดมา
แน็ก วัด
ทำไมเจ้าเนี่ยฮะทำไมเจ้า
โอ้โห มึงต่อยเจ้าอีกแล้ว ไอ้นี่ไม่กลัวตายเลยหรือไงเนี่ย
ไอ้นี่มันสุดยอดจริงเลย
เฮ้ยมึงต้องตายอยู่ไหนวะ ไอ้บ้าเอ้ย
พระองค์ใจเย็นก่อน
อยู่ไหนออกมา
ถือมาพง
พระองค์
จะหนีสิเข้ามา
ที่เป็นเจ้า
เข้ามา
ยากแก้วหน้าม้าป่ะเนี่ย
เข้ามาไอเด็กเหี้ยเข้ามา เข้ามา กูบอกมึงว่าเวลาหิ้วกูหิ้วเบาๆหิ้วเบาๆมึงหิ้วกูแรงครับ พระองค์ นี่พูดเล่น
เปลี่ยนอารมณ์เร็วเหลือเกิน
วางก่อน เฮ้ยกูไปทำแล้วขอโทษ
พระองค์ครับมันนี่ ล้อเล่น
โอ้โหอย่าเล่นอย่างนี้ดิตกใจหมดทีหลังอย่าด่าดิอายเขา
ผมจะเป็นคนบ้าๆบอๆ
อ๋อโอเคโอเค กูชอบคนบ้าว่ะ
ชอบคนบ้าใช่ไหม
กูชอบคนบ้าเออ
ไอ้แดงก็ไม่น้อยกันกับผมหรอกบ้าเหมือนกัน
เหรอ
เจ้าจ๋า
เออ
ผมฉันน่ะทราบดีว่าพระองค์เป็นคนเก่งมาก
ใช่สิ
ทำสัพยอกไปเล่นพะยะค่ะแต่ว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
องค์จะมามันเก่ง
เอ้ยไม่ใช่กูแพ้มันนี่กูอายเหลือเกินว่ะ
พะยะค่ะ
เอาอย่างนี้ มึงเห็นไหม ที่นั่งอยู่เนี่ยนางสนมกันนันกูทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โหหัวงอกหลายคนเลย งอมนางสนมพระองค์งอมงอมทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้ยแม่
ว่าเขายังไงมึงไม่งอก
ไหน ไม่เอาไม่ว่าเขา
ไม่ว่าไม่ว่า
มึงอยากได้เงินไหม
อยากได้
อยากได้ทองไหม
อยากได้ทอง
อยากได้รถอยากได้บ้านไหม
อยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้รถอยากได้บ้าน
กูจะให้มึง
กูคงไม่กล้าเอาของมึงหรอก
ทำไมมึงไม่เอา
เพราะตอนนี้มึงก็ยังไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งเลย มึงก็ยังอาศัยพี่ชายมึงอยู่เลย แหมมาเสนอให้โน่นให้นี่ถ้ามึงรวยจริงมึงจะมาเล่นลิเกตั้งคณะไอ้เหี้ยอะไร ก็เป็นเศรษฐีอยู่ที่บ้านสิ
เฮ้ย
สะใจอยู่กรุงเทพดีๆไม่ชอบไอ้เหี้ยย้ายไปอยุธยาน้ำอร่อยเลย
ไอ้เวนนี่พูดอะไรของมึงเนี่ย
อาบน้ำขี้เยี่ยวสบายเลย เจ้าจ๋าเจ้า
มึงพูดแล้วกูไปไม่เป็นเลยหยุดพูดเลยกูยังเอียนน้ำอยู่เลยเนี่ย
เก่งนะพี่ยักษ์
เออเก่งเอางี้ดีกว่า
ไปบอกกัน
ไปบอกมันให้แพ้ ถ้าเกิดมันแพ้นะเดี๋ยวกูให้มึง 20,000
เอา200พอไอ้เนี่ย เอา200วันนี้กลัวมอเตอร์ไซค์มาค่าน้ำมัน200พอ หน้า200กูไม่ใช่คนโลภมากหรอก
มา
ไอ้หนู
อังสุมา
เจ้าเขารู้ว่าเองเก่งแต่ตอนหน้าหมู่อำมาตย์ราชมนตรีต้องให้เกียรติสู้แล้วก็แกล้งแพ้ทำเพื่อนลุงหมงสักครั้งหนึ่งกูจะได้สัก200สู้ครับ
ได้ครับอาจารย์
เก่งกันแท้ๆเลย
เอา
แกล้งแพ้ใช่ไหม
แกล้งแพ้แกล้งแพ้แกล้งแพ้เอาเลย
มา
แพ้นะเว้ย แพ้แล้ว แป๊บ แป๊บ ค่ำคืน เดือนไง พม่าขี่ควายเพื่อจะไม้แต่งศพลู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 ของดีมักอยู่ในรู ก็เพราะในรู มันมีของดี
อะไรมันวะ
อะไรดีๆมันมักจะมีอยู่ในรู
ไอ้บ้า มึงไม่ร้องเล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 ล่ะกูได้ลำสวยๆแม่เขาอยากดูกูลำเนี่ยฮะ
ร้องเหล่ไม่ได้
ทำไม
มีคนตาเหล่มานั่งดูอยู่
โอ้เป็นควายแล้วนะมึงเนี่ย วันนี้ ดีใจเหลือเกินและก็สบายใจวันนี้กูอารมณ์ดี ทหารทุกคนอยากถามอะไรเกี่ยวตัวข้าบาสลองถามมาได้เลย จะเปิดอกคุยทุกคนเลย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันมีเรื่องอยากจะถามพระองค์พระเจ้าค่ะ
ว่ามา
กระหม่อมฉัน สังเกตจากเลียท่าทางของพระองค์ท่านบาสลอง บางทีพระองค์ก็เดี๋ยวดี บางทีพระองค์ก็เดี๋ยวร้าย
ช่างสังเกต
บางทีพระองค์ก็เหมือนกับว่า เก็บความลับไว้ในใจ แล้วที่สำคัญเลย กระหม่อมฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่า บาดแผลบนใบหน้าของพระองค์ท่านไปโดนอะไรมาพระเจ้าค่ะ
อังสุมา
โอ้โหไอ้อังสุมา ตั้งแต่กูเกิดมา ไม่มีใคร กล้าถามถึงแผลเป็นบนใบหน้าของกูมีมึง
ก็กระหม่อมฉันเห็นว่า บาดแผลบนใบหน้าของพระองค์ มันช่างกับบาดแผล ที่เหมือนกับโดนมีดฟันมาพระเจ้าค่ะ
มึงอยากจะรู้ใช่ไหม เดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟัง เมื่อตอนกูเยาว์ชนะสา กูมีความสุขกับน้องกูศรีจันทรา แล้วก็เสร็จพ่อมหาราชา เสร็จแม่มหาราณี เกิดศึกสงครามเอกษัตริย์พุทธยีมันยกกองทัพมา หมายชิงตัวมารดาของแม่ชิงตัวมารดาของข้า พ่อของข้าจัดกองทัพไปหวังจะเจรจาศึก แต่มันไม่เป็นผล พ่อข้าพลาดท่าเสียที มันตัดพระกรทั้งซ้ายและขวา มีหนำซ้ำ มันยังควักดวงตาของมารดาของข้า ข้าเป็นเด็กมันไม่ปาณีเลย มันทั้งตบ มันทั้งเตะ และก่อนที่มันจะจากไป มันเอาพระแสงฟันลงไปไม่หน้าของข้า แล้วมันยังบอกอีกว่า ถ้ามึงโตมาวันใด แก้แค้นมันได้ไอ้กษัตริย์พระยุคเย่ตะเกิงใหม่ท่านทุกคนพร้อมแล้วหรือยังวะ
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
อังสุมา เจ้าจงเป็นทัพหน้ามินทาเจ้าจงเป็นทัพหลวงส่วนกูบาสลองเก่งที่สุดเข้านอน
องค์กษัตริย์บาสลองเสด็จแล้ว ให้เราชมผลงานการแสดงของสองเทพบุตรสุดที่รัก ช่วงบทบาทการแสดงของ เทพบุตร พระองค์ทรงพระเหนื่อย
ครับผม
จึงไม่ออกกองทัพร่วมกับทหารหาร ทรงพระบรรทม องค์กษัตริย์บาลองเสด็จ กลับแล้ว
รับชมครับหน้าเวทีจากสองสี่พี่น้องเทพบุตรสุดที่รัก nenoenac
ครั้นว่าได้เลิกให้เบิกพลรบ ปืนลั่นควันตลบ โกราหน เรื่องแรงแทงฤทธิ์ ออกเรื่องน ผจญพวกภัย ครี
ทุ่งเล
ทุ่งเล กระทุ่งยาเล สวยมอง ทุ่งเล ทุ่งเลกระทุ่งยาเล สวยมอง เล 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 ซอซอว่าแม่สวยมองซอซอว่าแม่สวยมองเลเล เลเล เลเล เล เลเล เล เลเล เล
กับพระเอก ชัยเชษฐ์อเนกลาภ รับชมด้านหน้าเวทีกับพระเอกชัยเชษฐ์อเนกลาภ ศิลปินในทีมงานของสองสิ่งพี่น้องเทพบุตรและโน
สมิงเอ๋ย สมิงทอง พระไฟปอง คู่ ไม้